สวัสดีครับผมอยู่กับช่องบ่าวเอ็กบ้านนาครับผม มาผมมื่อนี้พา มายกกระดุ้งครับผม เพราะว่าน้ำก็เริ่มขึ้นอีกแล้วครับผม ไปครับผมเดี๋ยวพาไปชมครับผม ดูครับผมบรรยากาศ น้ำครับผม ฝนก็ตกลงมาอีกแล้วครับผม น้ำเขื่อนครับผม ไปครับผมไปหาคนยกกระดุ้งครับผม ครับผมมาถึงแล้วครับผม ดูครับผมกำลังยกครับผม โอ้คุณนะ ดูกระดุ้งใหญ่ครับผมว่าจะถูกไหมครับผม ก็พอได้ครับผม พอได้กินฝั่งนี้ครับผม โอ้ พอได้กินครับผม ดูครับผมดูนะ เต็มเลยครับผม
ในหินก็เต็มต้น
ดูครับผม โอ้ปลาปักเป้าครับผม
เอา
ดูครับผม เอายก อู้คุณนะครับผม สุดยอดครับ
ตอนว่าน้ำมันไหลบ่ดี
สุดยอดมันๆครับผม ดูครับผมในห้อง ปลาเต้นเต็มเลยครับผม
เส้นก็ต้องให้เรา
โอ้ กระดุ้งใหญ่ครับผมติดกระปูด้วยครับผม <laughs> ติดทุกอย่าง มันๆครับผมน้ำก็ขึ้นครับผม เมื่อคืนก็ตกทั้งคืนครับ
ได้
ปลาก็เริ่มมาแล้วครับผม
เต็ม
ครับผมดูครับผม มีไหมโอ้ พอได้ครับผมพอได้พอได้กิน ดูครับผมกำลังยกขึ้นครับผม มีป่ะครับผม โอ้ย พอได้ครับผมพอได้กิน ก็ให้แฟนมายกครับผมวันนี้ เดี๋ยวก็ลงไปแล้วครับผม ไปยกช่วยกันครับผม จะได้มันๆครับผม ดูกระดุ้งใหญ่ครับผม โอ้ ดูกระดุ้งเล็กครับผมคราวนี้ โอ้ บ่มีหยังครับผม รอบนี้ไม่มีอะไร ครับผม พูดอะ แตกสวดๆ ครับผม กระดุ้งใหญ่ ถูกไหมครับผม
ไงนี่จะปากออก
รอดหมดครับผม ยกขึ้นมาแล้วครับผม เออ พอได้กินครับผม หาพอได้ครับผม พอได้ ไม่ถืกครับผม กระดุ้งใหญ่ไม่ถูก เพราะว่าปลาเล็กเยอะครับผม ดูครับผมเนาะ มีแต่ปลาครับผม ดำๆ ดูข้างใน ดูข้างในข้องครับผม ข้อง ดูครับผม มาไหมรอบนี้ ได้อยู่ครับผม เราก็นั่งอยู่ริมตาฝั่งนี่แหละครับผม โอ้ นะครับผม ป๊าด นะ สุดยอดครับผม โถ มันๆ ครับผม โอ้ กระดุ้งใหญ่ กระดุ้งใหญ่มาแล้วครับผม ถืกวะ โอ้ย เขาก็จะเปลี่ยนเอากระดุ้งน้อยแล้วครับผม กระดุ้งใหญ่บ่ค่อยหมานครับผม เพราะว่าส่วนมากก็มีแต่ปลาเล็กครับผม ปลาเล็กเยอะ ปลาใหญ่ก็ไม่มีครับผม มีอยู่แต่มีน้อยครับผม ไปครับผม พาดนะครับผม พอได้ครับผม หมานๆ ดูครับผม
โอ้ มันขาแข็ง
ปาด
ขากระดูกยายนี่
ปาด พู้นนะ
ขาแข็งเล็กๆอยู่
หลายคักครับผม สุดยอดครับผม สุดยอดอีหลีครับผม ฝั่งนี้ก็เปลี่ยนเป็นกระดุ้งน้อยแล้วครับผม เพราะว่าปลาใหญ่ไม่ค่อยมีครับผม ก็เลยต้องเป็นกระดุ้งน้อยครับผม มันหมานครับผม กระดุ้งน้อย ถูกทุกปลาครับผม เบิ่งครับผม โอ้ย ถืกบ่น้อรอบนี้ เอ้ย ยังถืกอยู่ครับผม ก็ยังถืกคือเก่าครับผม ดูครับผม โอ้ คุณนะ ปาด โอ้ ฝั่งนู้นก็ครับผม แต่กระดุ้งน้อยลงครับผม เต็มเลยครับผม ปลา หมานมากครับผม คุณนะ สุดยอดครับ มันหมานนะครับเด้อ ดูครับผม จะหมานไหม ฮู้ นะครับผม โถ สุดยอดครับ ครับผม ดูฝั่งนี้ โอ้ คุณนะครับผม ปลาเต้นดงเดงดงเดงครับผม มาแล้วครับผม มีไหมครับผม โอ้ ปาดโถ ปาดนะ